ตรงนี้ชันสุดแล้วมั้ง ไม่เพิ่งจะขับมานี่ ตรงนี้ชันที่สุดแล้ว
วิ่งกันเงียบไม่บอกลายกันเลย
ทั้งเส้นเนี่ยตรงนี้ชันสุดแล้วมั้งนะตุนเนาะ
ใช่ครับใช่ตรงนี้ชันสุดเมื่อกี้คุยกับป้าอยู่ครับป้าก็บอกว่า ตรงนี้ถ้ารถเล็กมาบรรทุกของขึ้นไม่ได้ครับต้องยกของลงเดิน
เท่ากับว่ารถเปล่าขึ้นได้แต่รถหนักขึ้นไม่ได้ รถมอเตอร์ไซค์เหรอ ไหนจะเติม แล้วตูน
สองครับ
รถมอเตอร์ไซค์หรือรถอะไรที่ขึ้นไม่ได้
รถปิกอัพครับรถปิกอัพขับสองธรรมดาขนของไปขายครับป้าเขาเป็นเจ้าของร้านชำหน้าโรงเรียน
ถ่ายรูปได้เลย